ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยมนะครับท่านผู้ชมจะมานำเสนอทางด้าน อ ดอกรักซ้อนนะครับดอกรักซ้อนก็เป็นดอกไม้ที่หายากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาดูด้วยกันนะครับเป็นดอกไม้ที่หายากอันนี้คือดอกรักซ้อนนะครับท่านผู้ชมดอกสีขาวครับ คือดอกรักซ้อนปกติแล้วนะครับเขาก็จะเอาไปทำเป็นมวลสาร มวลสารเกี่ยวกับเป็น วัตถุมงคลทำเป็นทางด้านขุนแผนหรือสายเมตตา นะครับจะมีคนรักคนหลง เยอะๆนะครับเขาก็เลยนิยมเอามาทำเป็น มวลสารของวัตถุมงคล นะครับ ก็เป็นดอกที่หายากนะครับท่านผู้ชมดอกรักซ้อนจะเป็นลายๆกลีบนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม บางคนก็อาจจะเคยเจอ บางคนก็ยังไม่เคยเจอแต่ต้นลักษณะของต้นนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ กับต้นรักทั่วไปนะครับแต่ว่าดอกเขาจะไม่เหมือนกัน นะครับท่านผู้ชมคือก็เป็นดอกที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับมันไม่ค่อยมีคนปลูกไว้ นะครับท่านผู้ชมคือ เขากลัวว่าถ้าปลูกแล้วจะมีรัก ไอ้ซ้ำๆซ้อนๆอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนปลูก นะครับก็จะเป็นก็เลยเป็นดอกไม้ที่ว่าค่อนข้างจะหายาก เพราะคนไม่ค่อยปลูกนะครับถ้าปลูกก็ปลูกไว้นอกบ้านอะไรประมาณนี้ นะครับคือก็เป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยโบราณ เขาก็เชื่อกันนะครับ ว่าเอามาทำเป็นมวลสาร นะครับ พวกขุนแผนบ้างนะครับเป็นสายเมตตานะครับจะเป็น มีคนรักคนหลงเป็นอย่างดี นะครับนี่ผมก็มาเก็บนะครับ มาเก็บเพื่อจะเอาไปทำเป็น วัตถุมงคลบ้างนะครับหรือว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะไปใส่น้ำมันไว้แช่น้ำมันไว้เผื่อ ได้ทำเป็นวัตถุมงคลหรือว่ามีครูบาอาจารย์ทำเป็นวัตถุมงคลเราก็เอาไป ทำเป็นมวลสารใส่นะครับ ก็จะเพิ่มอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาอีก นะครับคือมันเป็นดอกไม้ที่หายาก ผมก็จะผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับท่านผู้ชมต้นสดๆผมก็จะลองตัด เอาไปชำดูว่าจะเป็นยังไง หรือว่าใครสนใจอยากได้ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับพูดคุยกัน นะครับ ก็ลองดู ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับวันนี้นำเสนอดอกรักซ้อนครับผมครับสวัสดีครับ